วิดีโอสาธิตการใช้งานของตัว DQ-260C นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เรามาเปิดสวิตช์ตัวบริเวณหลังเครื่องก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ทำการเซตค่าพารามิเตอร์นะครับ ให้โดยกดปุ่มเซต ค่าแรกจะเป็นเวลาในการ vacuum หรือเวลาในการดูดอากาศออกนะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ค่าที่ 2 คือเวลาในการ sealing หรือเวลาในการให้ความร้อนเพื่อสำหรับการปิดปากถุงนะครับ ครับในที่นี้จะปรับเป็น 1.7 นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือเวลาในการ cooling หรือเวลาในการเซตตัวเพื่อให้รอยซีลเนี่ยมันสวยนะครับ ครับเมื่อเราเซตค่าพารามิเตอร์เสร็จแล้วเนี่ยให้เรานำ วัตถุนะครับ หรือสิ่งของเนี่ยที่เราจะทำการ vacuum เนี่ย มาใส่ในห้อง chamber ของเรานะครับ หลังจากนั้นให้ปิดฝาตัวบานพับเนี่ยลงนะครับ แล้วทำการปิดฝานะครับ จากนั้นทำการปิดฝาและการกดปุ่มสตาร์ทพร้อมกันนะครับ ครับ เครื่องก็จะทำงานตามอัตโนมัตินะครับ ตัวเข็มด้านซ้ายเนี่ยจะโชว์สถานะว่าภายในห้อง chamber ของเราเนี่ยเป็นสูญญากาศแล้วนะครับ โดยเข็มเนี่ยก็จะเลื่อนลงนะครับ เมื่อเครื่องทำงานเสร็จแล้วเนี่ยตัวฝาเองก็จะสามารถเปิดขึ้นมาเองได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยซีลที่หลังจากทำการ vacuum เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในเองก็จะไม่มีอากาศ แล้วก็รอยซีลก็จะปิดแน่น